สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยลึกเอกสารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจโลกของสารประกอบกลุ่มหนึ่งที่เอ่อเรียกว่าเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของวิชาเคมีอินทรีย์เลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือสารประกอบที่มีหมู่คาร์บอนิลหรือ C double bond O ค่ะ จากเอกสารทบทวนวิชาเคมีที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ เราจะมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนิด ๆ หน่อย ๆ รอบ ๆ เจ้าพันธะ C double bond O เนี่ยมันส่งผลต่อคุณสมบัติสำคัญสำคัญๆอย่างความเป็นขั้วแล้วก็จุดเดือดได้ยังไงบ้าง แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการเจาะลึกตัวอย่างของ ester ซึ่งเป็นสารกลุ่มนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่มีบทบาทน่าสนใจมาก ๆ ทั้งในยาแล้วก็ในชีวิตประจำวันของเรา เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างโครงสร้างเล็ก ๆ ระดับโมเลกุล กับคุณสมบัติที่เราเห็นเห็นกัน แล้วก็ความสำคัญของสารพวกนี้ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ ใช่เลยครับ หมู่คาร์บอนิล C O นี่คือพบได้ในสารอินทรีย์เยอะแยะมากมายจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่เอ่อสารให้กลิ่นในผลไม้ที่เรากินกันไป ไปจนถึงยาปฏิชีวนะ หรือแม้กระทั่งโมเลกุลพื้นฐานในร่างกายเราเลย การทำความเข้าใจว่าโครงสร้างรอบๆหมู่ C O เนี่ยมันส่งผลต่อความเป็นขั้วหรือว่าแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมสารแต่ละตัวถึงมีคุณสมบัติเฉพาะตัวมากๆ เช่นแบบบางตัวก็ระเหยง่ายมากๆ บางตัวจุดเดือดสูงปรี๊ดเลย หรือบางตัวก็มีปฏิกิริยาเคมีที่แตกต่างกันไปครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่พื้นฐานที่สุดก่อนเลยนะคะ ตัวพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนกับออกซิเจน ซี โอ เองเนี่ย เอกสารบอกว่ามันมีความเป็นขั้วในตัวเองอยู่แล้ว อันนี้ถูกไหมคะ แล้วเพราะอะไรนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่เลย เหตุผลหลักๆก็คือ ค่า electronegativity หรือ อี เอ็น นะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ ความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนในพันธะเข้าหาตัวเอง อะตอมออกซิเจนหรือ O เนี่ยมีค่า อี เอ็น สูงกว่าอะตอมคาร์บอนหรือ C เยอะมากครับ มันก็เลยดึงกลุ่มหมอกอิเล็กตรอนในพันธะคู่ C O เนี่ยเข้าหาตัวเองมากกว่า ผลก็คือฝั่งออกซิเจนจะมีสภาพเป็นลบเล็กน้อยหรือเดลต้าลบ ส่วนฝั่งคาร์บอนก็จะเหมือนขาดอิเล็กตรอนไปนิดหน่อย ก็เลยมีสภาพเป็นบวกเล็กน้อยหรือเดลต้าบวกครับ พันธะ C O O ก็เลยเป็นพันธะที่มีขั้วโดยธรรมชาติของมันเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนออกซิเจนจะแบบว่าโลภอิเล็กตรอนมากกว่าคาร์บอนหน่อยนึง ก็เลยดึงไปกองไว้ที่ตัวเองนิดหน่อย แต่ที่น่าสนใจก็คือ เอกสารบอกว่าถึงแม้ทุกตัวจะมี C double O ที่มีขั้วเหมือนเหมือนกันหมด แต่สารประกอบคาร์บอนิลก็ยังแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลยที่มีพฤติกรรมต่างกันพอสมควรเลยนะคะ อะไรคือตัวตัดสินหลักๆล่ะคะว่ากลุ่มไหนจะเหนียวกว่า หรือว่ามีขั้วโดยรวมมากกว่ากัน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ตัวตัดสินสำคัญเลยก็คือ อะตอมที่มาเกาะโดยตรงกับอะตอมคาร์บอน C ของหมู่คาร์บอนิลนั่นเองครับ อันนี้แหละที่ส่งผลต่อความเป็นขั้วโดยรวมของโมเลกุลอย่างมากเลย แล้วก็รวมไปถึงความไวในการเกิดปฏิกิริยาเคมีด้วยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กลุ่มแรกนะครับ คือพวก Aldehyde แล้วก็ ketone ในกลุ่มนี้นะครับ อะตอมคาร์บอนของหมู่ C O O เนี่ย มันจะจับอยู่กับอะตอมไฮโดรเจน H หรือไม่ก็จับกับอะตอมคาร์บอน C ตัวอื่นๆ ซึ่งทั้ง H และ C เนี่ยมีค่า E N ไม่ได้สูงมากนัก คือไม่ได้โลภอิเล็กตรอนเท่าไหร่ถ้าเทียบกับออกซิเจนนะครับ พอมีอะตอมพวกนี้มาเกาะ มันก็เลยไม่ได้ไปช่วยเพิ่มความเป็นขั้วโดยรวมของโมเลกุลให้มากขึ้น แบบว่ายังมีนัยสำคัญเท่าไหร่ มันก็ยังคงมีขั้วจาก C O O เป็นหลักแหละครับ แต่ว่าไม่ได้มีส่วนอื่นมาช่วยเสริมทับความมีขั้วมากนัก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เหมือนกับว่ามี C O O เป็นตัวหลักที่สร้างขั้วอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อนบ้านข้างๆ เนี่ยไม่ได้มาช่วยเสริมพลังเท่าไหร่ แล้วกลุ่มที่สองล่ะคะ เป็นยังไง
ครับ กลุ่มที่ สอง อันนี้จะแตกต่างเลยครับ คือพวกกรดคาร์บอกซิลิก ester แล้วก็ Amide ในกลุ่มนี้นะครับ อะตอมคาร์บอนของหมู่ C double bond O เนี่ย จะจับอยู่กับอะตอมที่มีค่า E N สูงมาก ๆ เลย อย่างเช่นออกซิเจน O อันนี้ในกรดกับ ester หรือจับกับไนโตรเจน N อันนี้ใน Amide คืออะตอม O กับ N เนี่ยก็โลภอิเล็กตรอนสูงเหมือนกัน พอมาเกาะอยู่ข้างๆ C double bond O มันก็เลยช่วยดึงอิเล็กตรอนเข้ามาเพิ่มอีกทำให้โมเลกุลโดยรวมมีความเป็นขั้วสูงกว่ากลุ่มแรกอย่างชัดเจนเลยครับ เอกสารยังชี้ด้วยนะครับว่า สารกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีความว่องไวในปฏิกิริยาเคมีมากกว่าด้วย เออ น่าทึ่งนะครับว่าแค่เปลี่ยนอะตอมข้างเคียง C double bond O ไปแค่อะตอมเดียวเอง ก็สามารถเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็คุณสมบัติของโมเลกุลไปได้มากขนาดนี้
โหจริงด้วยค่ะ แค่อะตอมเดี่ยวเองที่ต่างกัน ทีนี้พอความเป็นขั้วของโมเลกุลโดยรวมมันต่างกันขนาดนี้เนี่ย มันก็ต้องส่งผลต่อไปยังแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งเจ้า ไอ เอ็ม เอฟ นี่แหละที่เป็นตัวกำหนดเลยว่าสารนั้นจะระเหยง่าย หรือว่าจะต้องใช้ความร้อนสูงหน่อยกว่าจะเดือดได้ พูดง่ายๆก็คือเป็นตัวกำหนดจุดเดือดนั่นเอง เอกสารพูดถึงแรงสำคัญสำคัญไว้หลายตัวเลย มีอะไรบ้าง แล้วมันต่างกันยังไงคะ ในแง่ของความแข็งแรงหรือว่าความเหนียวของมัน
ใช่เลยครับ ความเป็นขั้วนี่คือจุดเริ่มต้นเลย ที่นำไปสู่ความแตกต่างของ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งก็ส่งผลโดยตรงต่อจุดเดือดเลย เอกสารเน้นแรงหลักๆ อยู่ สาม ชนิดครับ หนึ่ง. อันแรกคือพันธะไฮโดรเจน hydrogen bond ครับ อันนี้ถือว่าเป็นเหมือน super glue เลยของแรงระหว่างโมเลกุล คือแข็งแรงที่สุดในกลุ่มนี้เลยครับ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขนิดนึง คือโมเลกุลต้องมีอะตอมไฮโดรเจน H ที่ไปเกาะอยู่กับอะตอมที่มี E N สูงมากๆ อย่างเช่นออกซิเจน O ไนโตรเจน N หรือฟลูออรีน F เท่านั้นนะครับ ถึงจะสร้างพันธะพิเศษแบบนี้กับโมเลกุลข้างเคียงได้ สอง อันที่ สอง คือแรงระหว่างขั้ว dipole dipole force อันนี้จะเกิดขึ้นระหว่างโมเลกุลที่มีขั้วถาวรอยู่แล้ว ก็คือโมเลกุลที่มีฝั่งบวก delta plus กับฝั่งลบ delta ฟับลบ ชัดเจน อย่างพวกสารประกอบคาร์บอนิลที่เราคุยกันอยู่นี่แหละครับ ขั้วบวกของโมเลกุลหนึ่งก็จะไปดึงดูดกับขั้วลบของอีกโมเลกุลหนึ่งเหมือนแม่เหล็กเล็ก ๆ ดึงดูดกัน แรงนี้ก็จะอ่อนกว่าพันธะไฮโดรเจนลงมาหน่อยครับ สาม และอันสุดท้ายคือแรงกระจายลอนดอน London Dispersion Force แรงนี้มีอยู่ในทุกโมเลกุลเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีขั้วหรือไม่มีขั้วก็ตาม มันเกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนรอบๆนิวเคลียส ซึ่งบางจังหวะอิเล็กตรอนอาจจะมากระจุกตัวอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแป๊บหนึ่งทำให้เกิดขั้วชั่วคราวขึ้นมาแวบเดียว แล้วมันก็จะไปเหนี่ยวนำให้โมเลกุลข้างๆ เกิดขั้วตามไปด้วย แรงนี้ก็เลยเหมือนแรงดึงดูดแบบวูบวาบชั่วขณะ ปกติแล้วจะอ่อนที่สุดเลยครับ แต่ว่าสำหรับโมเลกุลที่มีขนาดใหญ่ ๆ แล้วก็มีอิเล็กตรอนเยอะๆ แรงลอนดอนก็อาจจะมีผลรวมที่สำคัญได้เหมือนกัน เพราะว่ามันมีพื้นที่ผิวสัมผัสระหว่างโมเลกุลมากขึ้นครับ
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเลยค่ะ พันธะไฮโดรเจนเหมือนกาวตราช้าง แรงระหว่างขั้วเหมือนแม่เหล็ก ส่วนแรงลอนดอนเหมือนไฟฟ้าสถิตอ่อนๆ ที่มีอยู่ทุกที่เลย ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างจริง ๆ จากเอกสารกันดีกว่าค่ะ ว่าแรงพวกนี้มันส่งผลต่อจุดเดือดต่างกันยังไงบ้าง เริ่มจากกลุ่มแรกก่อนเลยค่ะ พวก Aldehyde กับ ketone ค่ะ
ได้เลยครับ เอกสารยกตัวอย่างอีทานอลนะครับ ซึ่งเป็น Aldehyde สูตรคือ ซี เอช ทรี ซี เอช โอ มีมวลโมเลกุล หรือ เอ็ม ดับเบิลยู ประมาณ สี่สิบสี่ ครับ มวลโมเลกุลก็คือน้ำหนักรวมของอะตอมทั้งหมดในโมเลกุลนะครับ ตัวอีทานอลเนี่ยมีพันธะ ซี โอ โอ ก็เลยมีขั้วทำให้มีแรงระหว่างขั้ว dipole dipole แล้วก็มีแรงลอนดอนด้วย เพราะเป็นโมเลกุล แต่ว่ามันไม่มี H ไปเกาะกับ O หรือ N โดยตรง มันก็เลยสร้างพันธะไฮโดรเจนไม่ได้ ผลก็คือจุดเดือดของมันอยู่ที่แค่ประมาณ ยี่สิบจุดสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นเองครับ ต่ำกว่าอุณหภูมิห้องอีก ระเหยง่ายมาก
ยี่สิบจุดสอง องศาเองเหรอคะ ระเหยง่ายจริง ๆ ด้วย แล้วถ้าเป็น ketone ล่ะคะ อย่างโพรพานอยล์หรือที่เราคุ้นๆกันในชื่ออะซิโตนไงคะ ที่ใช้ล้างเล็บนะคะ
อ่า ใช่เลยครับ อะซิโตน ซี เอช สาม ซี โอ ซี เอช สาม อันนี้มีมวลโมเลกุลประมาณ ห้าสิบแปด ซึ่งมากกว่าอีทานอลนิดหน่อย โครงสร้างก็คล้ายๆกัน คือมี ซี โอ โอ อยู่ตรงกลางเกาะกับหมู่ ซี เอช สาม สองข้าง แรงระหว่างโมเลกุลก็เหมือนกันเลยครับ คือมีแรงระหว่างขั้วกับแรงลอนดอน ไม่มีพันธะไฮโดรเจน จุดเดือดของอะซิโตนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก องศาเซลเซียสครับ สูงกว่าอีทานอลพอสมควรเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามวลโมเลกุลที่มากกว่าทำให้มีอิเล็กตรอนมากขึ้น แรงลอนดอนโดยรวมก็อาจจะแรงขึ้นนิดหน่อย แล้วก็รูปทรงโมเลกุลอาจจะเอื้อให้เข้าใกล้กันได้ดีกว่า แต่ก็ยังถือว่าจุดเดือดไม่ได้สูงมากนักนะครับ ถ้าเทียบกับกลุ่มถัดไปที่เรากำลังจะดูกัน
โอเคค่ะ พอเห็นภาพกลุ่มแรกแล้วนะคะ คือมีแค่แรงระหว่างขั้วกับแรงลอนดอน จุดเดือดก็อยู่แถวแถวๆยี่สิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส ทีนี้มาดูกลุ่มที่ สอง ที่เราบอกว่ามีขั้วโดยรวมสูงกว่า เพราะว่ามี O หรือ N มาเกาะกับคาร์บอนของ ซี โอ โอ อย่างพวกกรด Carboxylic ester Amide พวกนี้จุดเดือดน่าจะกระโดดขึ้นไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต่างกันมากแบบไม่น่าเชื่อเลย ลองดูกรดอีทาโนอิกนะครับ หรือกรดอะซีติกที่อยู่ในน้ำส้มสายชูเรานี่แหละครับ สูตรคือ ซี เอช ทรี ซี โอ โอ เอช มีมวลโมเลกุลประมาณ หกสิบ ซึ่งใกล้เคียงกับอะซิโตน ห้าสิบแปด มาก ๆ เลยนะครับ แต่จุดเดือดของกรดอะซิติกเนี่ยพุ่งสูงไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด องศาเลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวนะคะ มวลโมเลกุลใกล้กันมากเลย แต่จุดเดือดต่างเกิน หกสิบ องศา จาก ห้าสิบหก ไป ร้อยสิบแปด นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ ต้องเป็นเพราะ superglue หรือพันธะไฮโดรเจนแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกเพ่งเลยครับ เหตุผลสำคัญเลยก็คือกรดอีทาโนอิกเนี่ย มันมีหมู่ ซี โอ โอ เอช ซึ่งมีทั้ง ซี โอ โอ แล้วก็มีลบ OH อยู่ในหมู่เดียวกัน ทีนี้อะตอม H ที่เกาะกับ O ในหมู่ลบ OH นี่แหละครับ ที่ทำให้โมเลกุลของกรดอีทาโนอิก สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนที่แข็งแรงมากๆ ระหว่างโมเลกุลได้ มันจับกันเป็นคู่ๆได้เลยด้วยซ้ำครับ ที่เขาเรียกว่าเกิดไดเมอร์ แรงยึดเหนี่ยวโดยรวมมันก็เลยแข็งแรงกว่าพวก Aldehyde ketone มาก ๆ ทำให้ต้องใช้พลังงานสูงขึ้นเยอะเลยในการจะแยกโมเลกุลออกจากกัน จุดเดือดก็เลยสูงลิ่วแบบนั้นล่ะครับ
สุดยอดพลังของพันธะไฮโดรเจนจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าเป็น ester ล่ะคะ อย่างเมทิลอีทาโนเอตที่เอกสารยกมา สูตรคือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ ซี เอช สาม ตัวนี้มวลโมเลกุลตั้ง เจ็ดสิบสี่ นะคะ ซึ่งมากกว่ากรดอีทาโนอิก หกสิบ เสียอีก แบบนี้จุดเดือดน่าจะสูงกว่าไหมคะ
อืม น่าคิดนะครับ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลย ถึงแม้ว่าเมทิลอีทาโนเอตจะมีมวลโมเลกุลมากกว่ากรด และก็มีอะตอมออกซิเจนถึง สอง ตัวทำให้มันมีขั้ว คือมีแรงระหว่างขั้ว และก็แรงลอนดอน แต่จุดเดือดของมันกลับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นเองครับ ใกล้เคียงกับอะซิโตนเลย
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ทั้งที่โมเลกุลก็ใหญ่กว่า แถมมีออกซิเจนตั้งสองตัวเนี่ย
คำตอบก็ยังคงอยู่ที่พันธะไฮโดรเจนเหมือนเดิมครับ ลองดูโครงสร้างหมู่ฟังก์ชันของ ester นะครับ คือลบ ซี โอ โอ อาร์ ในที่นี้ก็คือลบ ซี โอ โอ ซี เอช สาม ถึงมันจะมีอะตอม O อยู่ก็จริง แต่ว่ามันไม่มีอะตอม H ตัวไหนเลยที่เกาะอยู่กับ O โดยตรง ดังนั้นโมเลกุลของ ester ก็เลยไม่สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลของตัวเองได้เหมือนกับกรดคาร์บอกซิลิกนะครับ มันขาด superglue ไปนั่นเอง แรงยึดเหนี่ยวหลักๆ ก็เลยเป็นแค่แรงระหว่างขั้วกับแรงลอนดอนทำให้จุดเดือดต่ำกว่ากรดมากๆเลย แม้จะมีมวลโมเลกุลมากกว่าก็ตามครับ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ ไม่มี H เกาะ O ก็อดใช้พลังพันธะไฮโดรเจนไปเลย ทีนี้เหลือตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้แล้วค่ะ คือ Amide ตัวอย่างคืออิทานามายสูตร ซี เอช สาม ซี โอ เอ็น เอช สอง มวลโมเลกุล ห้าสิบเก้า ใกล้เคียงกับกรดอิทาโนอิก หกสิบ อีกแล้ว ตัวนี้น่าจะเดายากเหมือนกันนะคะ จุดเดือดจะเป็นยังไงคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นเหมือนพระเอกของงานนี้เลยครับ อีทานามายมีจุดเดือดสูงที่สุดในบรรดาตัวอย่างทั้งหมดที่เราดูมาเลยนะครับ สูงถึงประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ
สองร้อยยี่สิบเอ็ด องศา โห สูงกว่ากรดอีกเกือบร้อยองศาเลยนะคะ ทั้งที่มวลโมเลกุลก็ใกล้ ๆ กัน ทำไม Amide ถึงจุดเดือดสูงขนาดนี้ล่ะคะ
เหตุผลก็คือ Amide เนี่ยมีหมู่ฟังก์ชันลบ ซี โอ เอ็น เอช สอง นะครับ ซึ่งมันมีทั้ง C double bond O ที่มีขั้วแรงอยู่แล้ว และที่สำคัญมาก ๆ คือมันมีหมู่ลบ เอ็น เอช สอง ซึ่งในหมู่ลบ เอ็น เอช สอง เนี่ยมีอะตอม H เกาะอยู่กับอะตอม N ซึ่ง N ก็มี E N สูงทำให้ Amide สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนได้เหมือนกับกรด Carboxylic เลยครับ และจากข้อมูลในเอกสารนะครับ พันธะไฮโดรเจนที่เกิดจาก เอ็น เอช เอ็น หรือ เอ็น เอช โอ ใน Amide เนี่ยมันแข็งแรงมาก บางครั้งอาจจะแข็งแรงกว่า โอ เอช โอ ในกรดด้วยซ้ำไป บวกกับแรงระหว่างขั้วที่แรงมากจาก C double bond O และ ซี เอ็น เข้าไปอีก ทำให้แรงยึดเหนี่ยวโดยรวมของ Amide นั้นแข็งแรงที่สุดในกลุ่มนี้เลยครับ จุดเดือดก็เลยสูงที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ
โห เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปจากข้อมูลตัวอย่างพวกนี้ ถ้าเราลองเทียบสารที่มีมวลโมเลกุลใกล้ ๆ กันนะคะ ลำดับความเหนียวหรือความเป็นขั้วและจุดเดือด จากสูงไปต่ำโดยประมาณก็น่าจะเป็น Amide กรด Carboxylic แล้วค่อยตามด้วยพวก ester ketone Aldehyde แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือลำดับตามข้อมูลจุดเดือดที่เราเพิ่งดูกันไปเลย Amide Carboxylic acid ester ประมาณ ketone ประมาณ Aldehyde ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เอกสารยังมีข้อมูลเสริมที่ให้ภาพรวมกว้างขึ้นไปอีก โดยรวมเอาสารกลุ่มอื่นเข้ามาเปรียบเทียบด้วย ถ้าพิจารณาทั้งชนิดของแรงระหว่างโมเลกุลแล้วก็ปัจจัยอื่น ๆ ด้วยนะครับลำดับจุดเดือดโดยประมาณสำหรับสารประกอบอินทรีย์กลุ่มต่าง ๆ ที่มีมวลโมเลกุลใกล้เคียงกัน มักจะเป็นแบบนี้ครับ Amide Carboxylic acid แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์มี OH สร้าง H bond ได้ เอมีน เอมีนมีลบ เอ็น เอช ทู สร้าง H bond ได้ แต่อาจจะอ่อนกว่าแอลกอฮอล์หน่อย ketone Aldehyde ester และต่ำสุดก็คือพวกไฮโดรคาร์บอน ไฮโดรคาร์บอนอย่างพวกน้ำมัน มีแต่ C กับ H ไม่มีขั้วเลย แรงลอนดอนอ่อนๆ เป็นหลักครับ
ลำดับนี้ชัดเจนแล้วก็มีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดได้ดีมากเลย ทีนี้จากสารกลุ่มคาร์บอนิลที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย เอกสารได้เลือกเจาะลึกไปที่กลุ่ม ester เป็นพิเศษด้วยใช่ไหมคะ เห็นบอกว่าถึงแม้จะสร้างพันธะไฮโดรเจนระหว่างตัวเองไม่ได้ทำให้จุดเดือดไม่สูงเท่ากรดหรือ Amide แต่กลับมีบทบาทแล้วก็การใช้งานที่น่าสนใจหลากหลายมาก โดยเฉพาะเรื่องยากับเรื่องกลิ่นเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ester ที่มีหมู่ฟังก์ชัน แอลคอกซีคาร์บอกซิลเนี่ยน่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เพราะถึงแม้แรงระหว่างโมเลกุลอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากรดหรือ Amide แต่โครงสร้างของมันกลับทำให้เกิดคุณสมบัติและการใช้งานที่หลากหลายมากๆเลย เอกสารยกตัวอย่างที่น่าสนใจไว้หลายตัวเลยครับ อย่างเช่นในทางการแพทย์ ตัวอย่างที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยที่สุดเลยก็คือแอสไพริน ยาสามัญประจำบ้านเรานี้แหละครับ จริง ๆ แล้วแอสไพรินหรือชื่อทางเคมีคือ acetyl salicylic acid เนี่ย เป็นสารประกอบ ester ชนิดหนึ่งครับ มันสังเคราะห์ได้จากการทำปฏิกิริยาระหว่างกรดซาลิซิลิก ซึ่งมีหมู่ OH อยู่ กับสารที่ชื่อว่าอะซิติกแอนไฮไดรด์หรืออาจจะใช้กรดอะซิติกกับตัวเร่งปฏิกิริยาก็ได้ เพราะเปลี่ยนหมู่ OH นั้นให้กลายเป็นหมู่ ester โอ ซี โอ ซี เอช สาม ครับ การเปลี่ยนโครงสร้างเล็กน้อยแค่นี้เองทำให้ได้ยาที่มีฤทธิ์แก้ปวด ลดไข้ ลดการอักเสบที่ใช้กันอย่างแพร่หลายเลย
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่ายาพื้นฐานอย่างแอสไพรินก็คือ ester นี่เอง แล้วมีตัวอย่างอื่นอีกไหมคะ ในทางการแพทย์
อีกตัวอย่างที่เอกสารให้มานะครับคือเบนโซเคน อันนี้จะใช้เป็นยาชาเฉพาะที่อาจจะใช้ทาบรรเทาอาการเจ็บปวดที่ผิวหนัง หรือใช้ในการทำหัตถการเล็กๆ น้อยๆ ครับ เบนโซเคนก็เป็น ester เช่นกันครับ มันสังเคราะห์ได้จากปฏิกิริยาระหว่างกรดพาราอะมิโนเบนโซอิก หรือ พี เอ บี เอ กับเอทานอล โดยเปลี่ยนหมู่กรด Carboxylic ซี โอ โอ เอช ให้กลายเป็นหมู่ ester ซี โอ โอ ซี เอช ทู ซี เอช ทรี อีกครั้ง จะเห็นว่าการปรับโครงสร้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เปลี่ยนสารตัวหนึ่งให้กลายเป็นยาชาได้เลย
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่สร้างคุณสมบัติทางชีวภาพที่แตกต่างกันได้ขนาดนี้เลย แล้วนอกจากด้านการแพทย์แล้ว ester ยังมีบทบาทอะไรอีกบ้างคะที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรา
อีกบทบาทหนึ่งที่เด่นชัดและก็น่าสนใจมาก ๆ ของ ester นะครับ ก็คือเรื่องของกลิ่นหอมครับ ester ที่มีโมเลกุลขนาดไม่ใหญ่มากนักหลาย ๆ ชนิดเลย มีกลิ่นเฉพาะตัวที่หอมหวานคล้าย ๆ ผลไม้หรือดอกไม้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เรารับรู้กลิ่นเหล่านั้น ตัวอย่างที่เอกสารให้มานะครับ คือเพนทิลอะซิเตตหรือบางทีก็เรียกว่าแอมิลอะซิเตตสารตัวนี้เป็น ester ที่ให้กลิ่นคล้ายกล้วยหอมที่ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ มันเกิดจากปฏิกิริยาระหว่างกรดอะซิติก ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช กับเพนทานอล ซี เอช สาม ซี เอช สอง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  โอ เอช ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งครับ
กลิ่นกล้วยหอมมาจาก ester ตัวนี้เองเหรอคะ ไม่น่าเชื่อเลย แค่โมเลกุลที่เกิดจากกรดน้ำส้มสายชูกับแอลกอฮอล์จะสร้างกลิ่นที่คุ้นเคยได้ขนาดนี้ แล้วมีกลิ่นผลไม้อื่นอีกไหมคะ
ครับ เอกสารยังกล่าวถึงออกทิลอะซิเตตซึ่งระบุว่าพบในส้ม แล้วก็ให้กลิ่นคล้ายส้ม ก็เป็น ester อีกชนิดหนึ่งที่เกิดจากกรดอะซิติก กับแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอน แปด อะตอม ออกทานอล จะเห็นได้ว่าธรรมชาติเองก็ใช้ ester เหล่านี้ในการสร้างสรรค์กลิ่นหอมอันหลากหลายให้กับผลไม้ต่างๆ ที่เราบริโภคกันอยู่เป็นประจำเลยนะครับ โครงสร้างที่ต่างกันเพียงเล็กน้อยของส่วนแอลกอฮอล์อย่างเพนทิลกับออกทิลเนี่ยก็ให้กลิ่นที่แตกต่างกันไปเลย กล้วยกับส้ม
มันมหัศจรรย์จริง ๆ นะคะ จากจุดเริ่มต้นเดียวกันคือ หมู่คาร์บอนิล C double bond O แต่พออะตอมข้างเคียงเปลี่ยนไปนิดหน่อย เช่นการมีลบ OH ในกรดทำให้เกิดพันธะไฮโดรเจนที่แข็งแรงมาก ๆ ได้ หรือการมีลบ OR ใน ester ที่ทำไม่ได้ หรือการมีลบ เอ็น เอช ทู ใน Amide ที่สร้างพันธะไฮโดรเจนได้แข็งแรงกว่า ทั้งหมดนี้ก็ส่งผลให้จุดเดือดแตกต่างกันมหาศาล เป็นร้อยๆ องศาเซลเซียสเลย แล้วพอเรามาดูที่ ester การปรับเปลี่ยนโครงสร้างอีกนิดหน่อย ก็สามารถเปลี่ยนสารตัวหนึ่งให้กลายเป็นยาแก้ปวด ยาชา หรือกลายเป็นกลิ่นกล้วยกลิ่นส้มได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ นี่คือหัวใจสำคัญที่เราได้จากการคุยเอกสารครั้งนี้เลยนะครับ คือความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างโครงสร้างในระดับโมเลกุล กับคุณสมบัติที่เราสัมผัสได้ วัดค่าได้ หรือใช้งานได้จริง ไม่ว่าจะเป็นจุดเดือด ความสามารถในการละลาย ความไวต่อปฏิกิริยา หรือแม้กระทั่งกลิ่นที่เราได้กลิ่น และฤทธิ์ทางชีวภาพอย่างการเป็นยา มันแสดงให้เห็นถึงพลังของการจัดเรียงอะตอมเพียงไม่กี่อะตอม ที่สามารถกำหนดบทบาทแล้วก็หน้าที่ของสารประกอบนั้นๆ ได้อย่างน่าอัศจรรย์จริงๆครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากการเจาะลึกเอกสารทบทวนเคมีชิ้นนี้ เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยว่า โครงสร้างรอบๆ หมู่คาร์บอนิล C เท่ากับ O นั้นสำคัญอย่างยิ่งเลย มันกำหนดสภาพขั้วของโมเลกุล ซึ่งนำไปสู่ความแตกต่างของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล ไอ เอ็ม เอฟ และท้ายที่สุดก็คือคุณสมบัติที่จับต้องได้อย่างจุดเดือดที่แตกต่างกันอย่างมหาศาลเลย ตั้งแต่สารที่ระเหยง่ายมากๆ อย่างอีทานอลไปจนถึง Amide ที่ต้องใช้ความร้อนสูงถึงกว่า สองร้อย องศาเซลเซียสกว่าจะเดือดได้ นอกจากนี้เรายังได้เห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมของ ester ว่าถึงแม้ ไอ เอ็ม เอฟ อาจจะไม่แข็งแกร่งเท่ากรดหรือ Amide แต่ก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในยาที่เราใช้กัน แล้วก็ในกลิ่นผลไม้ที่สร้างความสุขให้เราในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันชวนให้เราคิดต่อยอดไปถึงอะไรได้บ้างคะ
นักเหล่านี้สามารถกำหนดคุณสมบัติที่สำคัญมากๆ อย่างจุดเดือด หรือแม้กระทั่งกลิ่นได้อย่างน่าทึ่ง เรื่องนี้ก็น่าจะทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจต่อไปได้ว่า ในระบบที่มันซับซ้อนแล้วก็ใหญ่กว่ามากๆ อย่างร่างกายของสิ่งมีชีวิต หรือในระบบนิเวศต่างๆ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพียงเล็กน้อยในระดับโมเลกุลชีวภาพขนาดใหญ่ หรือ biomolecules อย่างเช่น การเปลี่ยนแปลงลำดับกรดอะมิโนแค่ตำแหน่งเดียวในโปรตีน หรือการเปลี่ยนแปลงเบสแค่ตัวเดียวในสาย ดี เอ็น เอ นั้น มันจะส่งผลกระทบต่อรูปร่าง การทำงานและปฏิสัมพันธ์ของโมเลกุลเหล่านั้น แล้วก็ส่งผลต่อไปยังการทำงานต่างๆ ของเซลล์ และร่างกายโดยรวมได้อย่างไรบ้าง การเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างและหน้าที่ ในโมเลกุลง่ายๆ แบบนี้ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับที่ซับซ้อนยิ่งๆขึ้นไปในโลกชีววิทยาก็ได้นะครับ